สวัสดีครับ วันนี้บ้านสวนเก้า ธรรมนำเกษตร channel ขอนำเสนอวิวสวยๆให้พี่ๆน้องๆได้รับชม วันนี้จะพามาดูวิวสวยๆนะครับ ของแต่ละเช้านะครับ ที่ไร่นะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกมุมโปรดมุมหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นวิว ชอบที่จะตื่นเช้าทุกวันมาเพื่อจะได้ดูวิวสวยๆ
หมอกขึ้น
เห็นหมอกไหมครับ นี่หมอก
โอ้โห มองไม่เห็นภูเขาเลยปิดมิดเลย
เราไม่ต้องไปไกลถึงเชียงราย <laughs> เป็นคนที่ชอบ ชอบหมอก ชอบป่า ชอบเขา
โอ้โห สวยมาก
นี่ผมเอาหลายๆเช้า
ดูดิ หมอก
เอาถ่ายตอนเช้าเนี่ยมารวมกันให้ดู
บังต้นไม้ว่ะ ดูดิ
มันก็มีมุมสวยมั่งแหละ
โอ้ย
เนาะ
บังภูเขามิดเลย
นะครับนี่ก็เป็นอีกวันหนึ่ง
ดูดิ
มันทำให้เราได้
โอ้ย ขาวโพลนแล้วสวยอ่ะมันอยู่ต่ำ
สัจธรรมว่า แล้วแต่มุมมองคนเนาะ อันนี้เป็นน้ำจุลินทรีย์ที่ทำเองนะ
ดูหมอกวันนี้เยอะมาก
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ตั้งตากแดด ให้มันรับแสงแดด เห็นหมอกไหมครับ หนาตึ๊บเลยวันนี้ อันนี้ก็คืออีกวันหนึ่งที่หมอกขึ้นมาหนามาก
หมอกเยอะมากครับ มองไม่เห็นภูเขาเลยนะ
คือแต่ละวันเนี่ยเห็นหมอกแล้วมันชื่นใจ
โอ้โห
ไม่รู้เป็นโรคอะไร
หมอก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 
ชอบหมอก
สุดยอด
แต่มันก็มาไวมันก็ไปไวนะ
ดูหมอกครับ ใครสายตาดีๆ มองไม่เห็นภูเขาเลย
นี่ก็อีกวันหนึ่งนะ
ฮะ
นี่คนละวันแล้วนะ
ดูหมอกหมอกหมอก
นี่ผมเอาหลายๆวันมารวมกันให้ดู
พี่น้องเอ้ยสวยมากๆ หมอกสวยมาก ดูดิ ภูเขา ภูเขาลูกนี้จะหายมิดละ หมอกบังมิดละ บังมิดละ มองไม่เห็นเลยเลย
ปิดแล้ว ปิดภูเขาลูกนี้ละ ใครมีโอกาสผ่านมาก็มาแวะได้นะครับ
ให้ชม
เดี๋ยวตำส้มตำเลี้ยง
บรรยากาศเช้าๆ
<laughs> มะละกอมีเยอะ
เรียกพลังกันนะครับ ดูหมอกตอนนี้
ปลาเราก็เยอะนะ แต่แต่ผมหาไม่เป็น เออ นอกจากไปหาเอง นี่ก็อีกวันหนึ่ง วันนี้น้อยหน่อย
ตากแดดไปแล้ว
อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้ไปขอ อันนี้เข้ามาอยากได้ ตอนนี้เอามาแช่
ดูสิ
น้ำยาเร่งรากก่อน
ลุ้นกันว่าจะเป็นปะ
อันนี้ชั้นล่าง ทำไว้เยอะ คือทำไว้ตลอด เพราะว่าเราก็ใช้ตลอด ที่ไร่เนี่ย อย่างที่บอกนะครับ ทุกอย่างเน้นเกษตรอินทรีย์ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย ปุ๋ย
ว้า
ปุ๋ยน้ำซาวข้าว
สวยแล้วครับ
น้ำหมัก ชีวภาพ น้ำหมักจุลินทรีย์ พวกเนี้ยคือทำเอง
สวย
เท่าที่ทำได้เนาะ
สวยสวยสวย
ก็ไม่ได้เก่ง แต่ว่าชอบศึกษาแล้วก็เอามาทำแล้วก็มีเพื่อนแนะนำอะไรดีๆ
เห็นแล้วชื่นใจ
ก็เข้าไปศึกษาในกลุ่มบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้หมอกมาถึงหน้าบ้านเลย เข้ามาใกล้มากเลย
เราต้องเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับร่างกายนี้เนาะ นี่มาอีกแล้ว
วันนี้หมอกมาถึงหน้าบ้านเลย
พระอาทิตย์ขึ้น แล้วหมอกนี่ขาวโพลน
เข้ามาใกล้มากเลย
ดูดิ
ขึ้นมาแบบแน่นๆเลย โอ้โห นี่หมดไปลูกหนึ่งแล้วนะที่ขึ้นมาใหม่
นี่อีกวันหนึ่งนะ
อ๋อ
ก็มีวิวอยู่แค่นี้แหละ ถึงจะมาก็เนี่ย
แจ่มเลย
เวลามันขึ้นมาเนี่ย จริงๆแล้วบางทีกลางคืนเนี่ย
สวยอ่ะ นี่ขึ้นมาด้านบนนะ
กลางคืนเยอะ
หมอกมันเริ่มจางแล้ว
จนมองไม่เห็นถ้าลุกมาตอนกลางคืนนะ แต่ละคืนนะ มันก็เป็นบางวัน แล้วแต่ความกดอากาศผมก็ไม่ค่อยเข้าใจ
สวัสดีนะครับ หมอกเต็มมองไม่เห็นภูเขาแล้วทั้งหมด
วันนี้น้อยหน่อย
เมื่อไหร่จะหมดฝนนาทีเนี่ย
จะว่ากันนะครับ อยากให้เห็นมุมที่สวยเขาก็มี ไม่ใช่จะมีมีแต่มุมขี้เหร่นะ
บางมือมาแถวเฮือนนี่เหลียวบ่เห็นหยัง
แต่มุมขี้เหร่ก็มี <laughs> มุมขี้เหร่ก็มีเยอะ
ในภูเขามันปิดมิดเบิดละ เบางในหมอกนะ บางมือมันมาทางพี่นี่เหลียวบ่เห็นเฮือนเลย บางมือมันมาทางพี่นี่เฮือนนี่ปิดมิดเลย เหลียวก็มีเห็นเดียว เนี่ยขาวจนพูน
ชอบ
มาฮอดทางพี่แล้ว
ชอบหมอก
มาแล้วและแล้วอะไรก็เอาไม่อยู่ มาแล้ว มาแล้ว โน่น
อืม
เสียงอาอาแบบเสียงดังมากเลยอ่ะ
ครึ้มมาแล้วเป็นยังไงที่นี่เวลาครึ้ม เมฆตั้งเขามาจะเป็นแบบนี้
โอ้ย
แล้วแล้วฝนมาที่นี่
โอ้ยแป๊บเดียวมืดหมดแล้วครับ
น้ำตกที่นี่ดังมาก ห่างจากนี่ไม่ไกล
โอ้ย
จะมีเสียงน้ำตกดังแบบถ้าฝนตกนะโอ้โห
โอ้โหเสียง
เสียงน้ำได้ยินชัดมากครับ
เมื่อวานพายุ วันนี้แดดจัดแบบเปรี้ยงเลย หัวล้านตกใจเลย อะไรขนาดนั้นเนี่ย
อืมพอฝนตกพอแดดออกเป็นไง แดดออกก็เปรี้ยง วันไหนแดดออกรีบซักผ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ